ค่ะมาดูเรื่องของแพนด้ากันบ้างนะคะแน่นอนห
อ๋อน้องหลินปิงเปล่า
ลินปิงน้องของน้องหลินปิงใช่ไหม
อ๋อ
นะคะชื่ออะไรก็ยังไม่ตั้งกันนะให้รอให้มาเกิดก่อนนะคะซึ่งล่าสุดนี่นะคะทางด้านของรักษาการผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์นะคะก็คือนายสัตวแพทย์วิสิตวิชาศิลป์นะคะแล้วก็นาย ถังฉุนเซียงผู้เชี่ยวชาญอาวุโสของจีนเนี่ยเขาก็มีการแถลงเรื่องของการผสมพันธุ์แพนด้านะคะ นายสัตวแพทย์วิสิตบอกว่าการผสมเทียมให้กับแพนด้าหลินฮุ่ยครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่หลินฮุ่ยเขาก็มีการแสดงพฤติกรรมการเป็นสัตว์ตามธรรมชาติแล้วก็จากการไปตรวจสอบฮอร์โมนจากปัสสาวะของหลินฮุ่ยภายใต้การสังเกตการณ์แล้วก็การให้คำแนะนำจากสัตวแพทย์ถังฉุนเซียนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากประเทศจีนนี้นะคะก็พบว่าหลินฮุ่ยเนี่ยเขาก็จะมีการตกไข่ในวันที่ 24 เมษายนนะคะก็เลยมีการเปิดโอกาสให้ช่วงๆกับหลินฮุ่ยเนี่ยเขาได้พบกันเพื่อให้เกิดการผสมพันธุ์ตามธรรมชาตินะคะปรากฏว่า หลินฮุ่ยไม่ยอมค่ะนะคะช่วงๆเนี่ยก็เลยไม่สามารถเนี่ยการผสมพันธุ์ทางธรรมชาติไม่เกิดขึ้นคณะทำงานเขาก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะคะตัดสินใจทำการผสมเทียมในช่วงเย็นนะคะในวันที่ 24 เมษายนนี่เองนะคะก็มีการทำการวางยาสลบนะคะแล้วก็เก็บน้ำเชื้อจากช่วงๆนะคะก่อนที่จะนำเชื้อสดที่ได้มาทำการผสมเทียมให้กับหลินฮุ่ยนะคะซึ่งการดำเนินการต่างๆนี่ก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ
ค่ะนายสัตวแพทย์วิสิตบอกด้วยนะคะว่าการเป็นสัตว์ของหลินฮุ่ยเป็นแบบธรรมชาตินะคะหลังจากที่หลินปิงหย่านมก็ได้ไม่ได้มีการกระตุ้นด้วยฮอร์โมนตามที่มีข่าวออกมาโดยตอนนี้เนี่ยนะคะหลินฮุ่ยอายุครบ9ปีน้ำหนักตัว100กิโลกรัมสุขภาพแข็งแรงไม่พบอาการป่วยหรือว่าภาวะห่วงใยใดๆการผสมเทียมจึงสำเร็จด้วยดีทุกขั้นตอนนะคะและหลินฮุ่ยก็ฟื้นขึ้นมาตามปกติ ด้านสัตวแพทย์ชาวจีนนะคะในถังก็กล่าวชื่นชมไทยนะคะว่าไทยเรานั้นมีบุคลากรและก็ทีมงานที่ดีมากใส่ใจรับผิดชอบการทำหน้าที่มีนักวิชาการและพี่เลี้ยงทำงานกันอย่างทุ่มเทดูแลใกล้ชิด โดยการผสมเทียมครั้งนี้ถือว่าดีมากนะคะแต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับตัวหลินฮุ่ยแต่เท่าที่ประเมินเนี่ยนะคะเชื่อว่าจะสำเร็จและอาจจะได้แพนด้าแฝดด้วยนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ฟันธงว่ากี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่ายังเหลือเวลาอีก 3-5 เดือนโดยในเฉพาะช่วง 4-6 เดือนนั้นเป็นช่วงตั้งครรภ์นะคะเบื้องต้นเนี่ยตั้งความหวังเอาไว้ที่ 60% นะคะ ก็น่าจะเกิดในช่วงปีนี้ไหม
ค่ะ
4-6 เดือนนะคะตอนนี้เดือนเมษายน เราก็อาจจะได้เห็นน้องหลินฮุย
ไปปลายปีพอดี
น้องหลินปิง
น้องของหลินปิงสองคนอาจจะสองตัวอาจจะเป็นฝาแฝดก็ได้นะ
ใน ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้านะคะก็
ลุ้นกันต่อไป